ลือสนั่น Apple อาจเรียกคืน iPhone สิบห้า Pro และ Pro Max หลังเจอปัญหาเครื่องร้อนจัด สื่อไอทีชื่อดังเผย Apple อาจเรียกคืน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max หลังเจอผู้ใช้รายงานปัญหาเครื่องร้อนจัด หลังจากที่ Apple ได้มีการเปิดตัว iPhone สิบห้า Series ประกอบด้วย iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า Pro iPhone สิบห้า Plus iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งเริ่มวางจำหน่ายให้กับผู้บริโภคใช้งานมาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวจาก SamMobile ระบุว่า Apple อาจเรียกคืน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max หลังจากที่มีผู้ใช้งานหลายรายร้องเรียน iPhone สิบห้า ทั้งสองรุ่น เกิดปัญหามากมาย โดยเฉพาะเรื่องความร้อนง่ายจนผิดปกติ ข้อร้องเรียนส่วนใหญ่มาจากผู้ใช้ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งร้องเรียนเกี่ยวกับความร้อนสูงเกินไป เนื่องจากรุ่นมาตรฐานและรุ่น Plus ไม่มีชิป Apple เอ สิบเจ็ด ใหม่ หลายคนก็คาดหวังว่า Apple จะทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหา หนึ่งในนั้นก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องความร้อน SamMobile ได้เผยโพสต์ของผู้ใช้ X ที่ระบุว่าแบตเตอรี่ iPhone สิบห้า Pro ของตนนั้นบวมขึ้นด้านล่างขวาของหน้าจอ หลังจากที่ใส่เคส แล้วก็เริ่มใช้งานไปได้ระยะหนึ่ง มีข้อความว่าการใส่เคสอาจส่งผลให้ความร้อนไม่มีที่ระบาย และสะสมอยู่ภายในตัวเครื่อง และเป็นไปได้ว่าการกระแทกเคสบนตัวเครื่องจะทำให้ปัญหารุนแรงขึ้น มีรายงานจากผู้ใช้ที่ประสบปัญหาเครื่องร้อนจนไม่สามารถสัมผัสได้ ซึ่งหากปล่อยไว้ก็อาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้รวดเร็ว หรือชิ้นส่วนภายในได้รับความเสียหายได้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีผู้ใช้ที่ประสบปัญหาดังกล่าว และอาจมีน้ำหนักมากพอให้ Apple นั้นมีสิทธิ์เรียกคืนเครื่องได้ โดยเฉพาะรุ่น iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่ iPhone สิบห้า Pro และ Pro Max ทุกเครื่องจะมีปัญหาความร้อน บางเครื่องที่มีความร้อนในระดับปกติ สาวก iPhone ชาวไทยก็อย่าเพิ่งตกใจ เพราะขณะนี้ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจาก Apple โดยกำลังเร่งตรวจสอบปัญหา ซึ่งเรื่องราวจะจบลงอย่างไรคงต้องติดตามกัน